สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ล่าสุดนะคะ ทางทีมไทยได้ประกาศ สิบสี่ รายชื่อที่จะลุยศึกคัดโอลิมปิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการประกาศ ยี่สิบห้า รายชื่อ แล้วพอถัดมาก็ได้ประกาศ สิบห้า รายชื่อนะคะ ที่เดินทางไป และเสร็จแล้วนะคะ ก็ประกาศ สิบสี่ รายชื่อ ตัวผู้เล่นที่จะลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่โปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทางโค้ชด่วนนะคะ เลือกที่จะตัดเอสิริมามานกิจออกไปนะคะ จาก สิบห้า รายชื่อ ให้เหลือ สิบสี่ รายชื่อ ตัดเอสิริมาออกไป และนุสรากับพรพันธ์ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นตัวเซตเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกฎของ เอฟ ไอ วี บี เขาอะนะคะ ที่เขาจะกำหนดให้เราประกาศ ยี่สิบห้า รายชื่อก่อน แล้วก็ประกาศ สิบห้า รายชื่อ ก่อนที่จะตัดตัวให้เหลือแค่ สิบสี่ รายชื่อผู้เล่นนะคะ เพราะว่าถ้า หนึ่งใน สิบสี่ ผู้เล่นเนี่ย มีคนไหนที่ไม่สามารถลงเล่นได้ ไม่ว่าจะด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่ เราเนี่ยสามารถดึงตัวผู้เล่นที่เราเคยประกาศ ยี่สิบห้า รายชื่อก่อนหน้านี้ เอาเข้ามาแทน สิบสี่ รายชื่อนี้ได้ค่ะ แต่โดยกฎจริงๆของ เอฟ ไอ วี บี แล้วนะคะ เขากำหนดให้แค่ สิบสี่ รายชื่อเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โค้ชด่วนก็เลยต้องตัดสินใจตัดเอสิริมาออกไป แล้วเอานุสราเข้ามาแทนค่ะ ก็อย่างที่โค้ชด่วนเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถใช้ประสบการณ์ของนุสราที่มีอยู่เนี่ยเอามาช่วยเหลือทีมได้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคัดโอลิมปิกในครั้งนี้เนี่ยนุสราจะสามารถเซตบอลให้น้องๆตบทำแต้มได้หรือไม่ และที่สำคัญนะคะ นุสราจะสามารถพาทีมไทยของเราคว้าตั๋วโอลิมปิกไปได้ตั้งแต่ในรอบนี้เลยหรือเปล่า ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมสาวไทยของเรากันนะคะ โดยในแมตช์แรกของทีมสาวไทยของเรานะคะ จะลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนีค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่อง Workpoint ช่องหมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับ สิบสี่ รายชื่อผู้เล่นที่จะลงแข่งขันจริงในการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ ตรงใจถูกใจเพื่อนๆกันไหมคะ หรือว่ามีอะไรที่พลิกโผหรือผิดคาดกันบ้างไหม และคิดว่านุสราเนี่ยจะสามารถพาทีมของเราให้คว้าตั๋วในรอบนี้ได้เลยหรือเปล่า ยังไงเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ